สวัสดีคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตเปิดคลิปอ่านไพ่แรนดอมเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ในหัวข้อข้อความด่วนถึงคุณนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่จะสื่อข้อความใดที่ด่วนถึงคุณนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยและหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูตัวตนของคนที่เข้ามาดูที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ก่อนนะครับว่าเป็นคนยังไงตอนนี้เจออะไรอยู่นะครับ หมายถึงพลังงานของเขาเป็นยังไงนะครับ ขอห้าใบแล้วกันนะครับมันเหมือนคุณกำลังกำลังเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ คุณกำลังเชื่อมต่อกับเบื้องบนก็ได้นะครับ มันเหมือนคุณรู้สึกว่า คุณได้เข้าไปนั่งอยู่ในเส้นทางภารกิจของตัวเองอะแต่ว่าตอนเนี้ยการเข้าไปนั่งปฏิบัติอยู่บนเส้นทางของคุณเนี่ย มันเป็นความพึงพอใจของคุณด้วยนะครับ มันรู้สึกว่าเริ่มไม่ฝืนตัวเอง เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เริ่มรู้จัก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้จักวางจิตวางใจ ทำมันด้วย passion หลงไหลไปกับมัน รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเส้นทางของคุณแล้วนะครับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับ รู้สึกสนุกนะครับ แล้วก็มองว่านะครับ เส้นทางเนี้ย มันเหมือนกับ เมื่อคุณหันไปอ่ะ มันแตกต่างจากคนอื่น มันเหมือนกับต้องละทิ้งตัวตนบางส่วน ที่เคยเป็น ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ การอยู่บนเส้นทางของคุณน่ะนะครับ มัน มันเหมือนกับทิ้งตัวตนบางส่วนไปนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น ด้วยความเป็นคุณ มันเหมือนกับคุณกำลัง กำลังริเริ่ม กำลังใช้ศักยภาพของตัวเองแบบขีดสุดนะครับ บนเส้นทางนี้เนี่ย องค์ความรู้ต่างๆ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะสรรสร้าง ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพหรือใดๆก็ตาม คุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้อะ เป็นคนที่ดึงศักยภาพของตัวเอง เข้าใจโลก เข้าใจคน เข้าใจตัวเรานะครับ ไม่ได้ ไม่ได้สรรสร้างด้วยความหลง หรือไม่ได้สรรสร้างแบบโลกโลกแล้วอะ มันเหมือนกับคุณขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกนะครับ เป็นความรู้สึกที่เมตตาด้วยนะครับ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวตนของคุณ อาจจะแสบตา เดี๋ยวเก็บเลยแล้วกัน โอเค ข้อความด่วนถึงคุณ เดี๋ยวมาดูนะครับ ขอห้าใบ Oracle อีกสำรับหนึ่งห้าใบเลยแล้วกันนะครับ ข้อความด่วนถึงคุณ มั่งคั่งร่ำรวย กรรมหนัก วันพุธปางอุ้มบาตร กะทันหัน ต่อชะตา จับจ้องอำพราง เป้าหมายจู่โจม กัดกร่อนรอยตำหนิ บำรุงรักษารอยยิ้ม ตะเตรียมอุตสาหะ โอเค ทั้ง สิบ ใบ สองสำรับนะครับ ข้อความด่วนถึงคุณ มองแล้วนะครับ ตัวตนของคุณ พลังงานของคุณ หรือโชคชะตาของคุณน่ะ มันไป มันโคจรมาถึง อ่า ความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วอะ มันเป็นพลังงานของคุณที่คุณจะต้องได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับ แต่ด้วย เป็นไพ่กรรมขึ้นมากรรมหนักที่มาแทรกหรือใดๆก็ตามอะ อ่า การอุดตันอุดกั้นของพลังงานหรือใดๆก็ตาม มันทำให้พลังงานรวยเนี่ย เข้ามาไม่ได้หรือขัดขวาง คุณลองดูนะครับว่า เอ่อ รู้สึก รู้สึกฝืดเคืองไหม รู้สึกติดขัดเรื่องเงินหรือเปล่า เรื่องกายภาพหรือเปล่า เรื่อง เรื่องวัตถุนะครับ แล้วก็มันเหมือนกับสิ่งเหล่าเนี้ย ไพ่แนะนำขึ้นมาว่าให้ทำบุญนะครับ ปฏิบัติด้วย ก็จะดีนะครับ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับน้องหมาได้ การศึกษาได้ เครื่องเขียนนะครับ เกี่ยวกับสมอง เกี่ยวกับผู้พิการทางสมอง เกี่ยวกับปัจจัยต่างๆได้นะครับ อ่า อันนี้เป็น เป็น เป็น เป็นไพ่แนะนำขึ้นมา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน การ เอ่อ เอาบุญเข้าไปค้ำนะครับ ทำให้สิ่งที่คุณจะได้อะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเข้ามา มันอาจจะอุดตันอุดกั้น ติดขัดสักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อืม ทำให้พลังงานของเรามันไม่สามารถรับ รับความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับ แล้วก็มันเป็นเหมือนกับวิธีการแก้เพื่อให้คุณน่ะไปรับสิ่งนี้ เพื่อให้คุณ เพื่อให้พลังงาน เอ่อ มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามานะครับ แล้วก็มองว่าสิ่งที่ สิ่งที่เขาไม่อยากให้คุณได้รับอะ เขาก็พยายาม เขาก็ดูคุณอยู่อะ เขาก็พร้อมที่จะแบบ พร้อมที่จะ เอ่อ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณไม่สามารถที่จะได้ในสิ่งที่คุณจะได้ ไม่สามารถที่ เอ่อ ไม่อยากให้คุณไปอยู่ในพลังงานคลื่นที่มัน ที่มันสูงนะครับ ไม่อยากให้คุณรับสิ่งที่คุณต้องได้แบบที่บอกนะครับ เขาก็เข้ามาทุกวิถีทางนะครับ อืม สิ่งใดที่จะให้คุณ เอ่อ ดึง ดึงจิตของคุณออกไป ดึงจิตของคุณให้อยู่ต่ำลง ดึงพลังงานของคุณให้ลงไปในมิติ หรือภพที่มันต่ำๆ เขาก็ทำได้หมดนะครับ เช่นนะครับ เช่น อ่า ยกตัวอย่างนะครับ โลกออนไลน์นะครับ โลกออนไลน์นี่คือเป็นการดึงจิตของเราออกไปข้างนอกแบบโดยตรงเลยนะครับ อ่า คือพอเวลาเราไปเสพอะ สังเกตว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ มันแล้วแต่คนเสพด้วยอะเนาะ มันอาจจะทำให้ ร ให้เราอะไปมีส่วนในความโลภโกรธหลง การเปรียบเทียบคนอื่น ความพยา ความพยาบาท ความเห็นต่างในเรื่องต่างๆนะครับ ถามว่าเสพได้ไหม เสพได้ แต่ว่าพอเวลาเสพอะ คุณลองมองด้วยนะครับ ลองมองจิตตัวเองอะ ดึงออกมาเห็นว่า ทำไมเราชอบเสพแนวนี้นะครับ อ๋อ เราไปมีทุกข์สุขกับเขา กับข่าวนี้ใช่ไหมนะครับ เรา เอ่อ เข้าไปมีส่วนร่วม แล้วพอเรา เรามีส่วนร่วม เราก็จะเสพมากๆ พอเราเสพมากๆ เราจิตตกหรือเปล่านะครับ อ่า เขาก็จะดึงเราด้วยสื่อต่างๆที่เราเข้าไปเสพ อยากให้เรามีส่วนร่วมพลังงานเราตก พลังงานเรา นั่นแหละนะครับ โลภโกรธหลง หรืออะไรต่างๆที่เข้ามาแฝงฝัง เขาก็จะเข้ามาในพลังงานเหล่านี้มันก็จะเข้ามาในสนามพลังงาน เข้ามาในรอบตัวเรา บางทีเราเหนื่อยแบบเราที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นไหมครับ แค่ไถฟีดหรือใดๆก็ตามอะ รู้สึกเหนื่อยแล้ว รู้สึกว่าทำไมเราไม่โปร่งโล่งสบายเลย ทำไมเรารู้สึกว่าเราโดนดูดพลังงานนะครับ เข้ามาโจมตีทุกรูปแบบนะครับ นั่นแหละ พอเวลาเราพลังงานเราตก พลังงานเราไปอยู่ในคลื่นที่มันคลื่นต่ำๆ พลังงานเนี่ยก็เข้ามาไม่ได้ พลังงานร่ำรวยนะครับ ไพ่เลยแนะนำว่าวิธีแก้ให้ ให้อยู่ในศีลในธรรม ให้อยู่ในเนี่ย ไปทำบงทำบุญอะไรกันต่างๆได้นะครับ อืม แล้วก็ พอเราเจอสิ่งเหล่านี้นะครับ แบบที่บอกเสพได้ เสพแบบมีสติ เสพแบบเราไปดูตัวรู้ของเราด้วยว่าตอนนี้ติดอยู่หรือเปล่า ข้องอยู่กับเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะครับ ถอยห่างได้ก็พยายามถอยห่างจากสิ่งเหล่านี้หรือเลือกเสพนะครับ มันเป็นดาบสองคมเนาะ เลือกเสพในสิ่งที่มันเอื้อต่อ เอ่อ ปัญญา เอื้อต่อพลังงานนะครับ แล้วก็ให้เรามีความ มีความพยายามอะ ไม่ว่าจะเจอ ไม่ว่าจะเจอ อะไรที่มันเข้ามากระทบนะครับ ขอให้พยายามยิ้มเข้าไว้ พยายาม เอ่อ มองในมุมบวก พยายามใช้ สตินะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไถไปกับ ไม่ต้องไหลอะ แบบที่ผมยกตัวอย่างเนาะ ไม่ต้องไหลไปกับกระแสน้ำ นะครับ ขึ้นมาเป็นผู้ดู ขึ้นมานั่ง ขึ้นมานั่งอยู่ริมแม่น้ำนะครับ ไม่ต้องไหลไปตามสิ่งที่มันเข้ามากระทบ เข้ามากระทบและเห็นมองแล้วก็ปล่อยวางไป มันจะสลายไปนะครับ โอเค ข้อความ ด่วนถึงคุณนะครับ ก็ ทำยังไงก็ได้ให้คุณอยู่ใน คลื่นที่สูง ทำยังไงก็ได้ให้เคลียร์พลังงานในสนามพลังงานของคุณให้โปร่ง โล่งเบาสบายสะอาด นะครับ ไม่ให้สิ่ง ที่มันกำลังจับจ้องคุณ นะครับ พลังงานลบต่างๆ อุดตันอุดกั้นต่างๆเข้ามาได้นะครับ ถ้าช่วงนี้เครียด ช่วงนี้รู้สึกว่าเสพสื่อแล้วมันเครียดไปหมด เรื่องข่าว เรื่องนั่น เรื่องนี้ ชายดงชายแดน หรือเรื่องใด ถอยห่างออกมาก่อนก็ได้ นะครับ ถอยห่างเพราะ เอ่อ หน้าที่ก็เป็นหน้าที่ของ ผู้มีอำนาจหรือใครที่เข้าไปจัดการอยู่แล้ว วางใจ ใช้ความวางใจนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับ แต่คุณก็ต้องเซฟ ใจของตัวเองด้วย เพราะการเสพ ถ้าแค่เสพแล้วก็เข้าไปดู นะครับ คุณพยายามเข้าไป สมมุติว่าอันนี้เป็นเรื่อง อันนี้เป็นจิตของคุณ คุณพยายามแค่เข้าไปดู เข้าไปใกล้แค่ แค่พอนะครับ เข้าไปเสพ นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เข้าไปเป็นเลยอะ พอเวลาเสพปุ๊บแล้วเข้าไปเป็นสิ่งนี้เลยอะ มันก็เลย ทุกข์ไปด้วย เจ็บไปด้วย นะครับ เสียหายไปด้วย สิ่งเหล่านี้แหละมันก็เลยกลับมาที่เราเข้ามาครอบ อยู่ในสนามพลังงานเนาะ ให้เรา ให้เรามีตัวรู้อีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับว่า พอขณะที่เราสมมุติมี หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมครับ ตัวรู้เนี่ยเข้ามามองตัวเราเนี่ยว่าเราเสพสิ่งนี้ เสพสิ่งนี้แล้วเรา ใกล้เกินไปไหม ไปเป็นมันหลอมรวมกันไปเป็นสิ่งเหล่านี้ไหมนะครับ อืม ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราใกล้จนติดไปแล้ว แล้วสิ่งเหล่านี้มัน มัน มันกำลังกลืนเราให้เราถอยออกมานะครับ ถอยออกมาอยู่ในที่ของตัวเอง นะครับ แล้วเรา แล้วอีกขั้นหนึ่งถ้ามันสูงกว่า เราก็ลองมองเข้าไปเลยนะครับ เวลาเราถอยออกมาไกลๆเนี่ย มันพยายามที่จะเข้าไปอะ จิตอะมันเหมือนกับ พยายามที่ จะดึงจะรั้งจะ เอ่อ จะเข้าไปเกี่ยว เพราะมันเป็นอะไรครับ มันเป็น มันเป็นความเคยชิน มันเป็น อาหารของ ของสิ่งเหล่าเนี้ยมันชอบอะ เออ ดังนั้นนะครับให้แยกตัวออกมา หรือไปเสพที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีคุณค่า มีสิ่งที่เอื้อกับปัญญานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราทำได้เนาะ พลังงานเราก็จะสูงขึ้นนะครับ พลังงานมันก็จะเบา มันก็จะไม่หนัก มันก็จะไม่ ไม่เครียด แบบเมื่อ แบบเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะ อืม มันเหมือนกับคุณจะได้ไปเป็นตัวคุณจริงๆอะ ไปสรรสร้างสิ่งที่ ที่คุณทำอยู่ ด้วยความโปร่งโล่งเบาสบาย ไม่หนัก ทำอะไรก็จะไม่หนักนะครับ เวลาเราทำอะไรที่มันไม่หนักเนี่ย ความมั่น มั่งคั่งมันก็จะเข้ามา มันเกิดจากจิตของเราก่อน จะเกิดจากภายในของเราก่อน กายภาพมันก็จะตามมานะครับ โอเคประมาณนี้ ก็ยินดีด้วยนะครับ ข้อความด่วนด่วนถึงคุณ ความมั่งคั่งร่ำรวย โอเค ขอดูสิบใบนะครับ Celtic Cross ของคนที่มีพลังงานในหัวข้อนี้นะครับ จะเป็นยังไง ต่อจากนี้สิ่งที่จะต้องรู้นะครับ ขอสิบใบอ่า คือ The Magician ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ คุณกำลังสร้างกำลัง เอ่อ ดึงศักยภาพของคุณออกมาจริงๆด้วยนะครับอืม หนึ่งไม้ก็มานะครับอืม ใต้สำรับเป็นสิบเหรียญ ตั้งตรงไหนดี มองว่านะครับ มองว่าตัวคุณเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย อาจจะรู้สึกว่าขัดแย้งไหม ขัดแย้งกับตัวเองก็ได้ ขัดแย้งกับคนอื่นก็ได้ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำ สิ่งที่ เอ่อ คุณกำลังคิดจะลง กำลังลงมือไอเดียหรืออะไรของคุณน่ะ มัน มันแตกต่างจากคนอื่น มันไม่เข้าพวก มัน มันเหมือนกับว่า เอ่ ความคิดหรือไอเดียของคุณมัน มันสวนทางกับคนอื่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณเหมือนคุณลงมือแล้วด้วยอะมองว่ามันคุณลงมือทำอะไรแล้วด้วย นะครับ คุณดึงศักยภาพของตัวเองดึงความสามารถของตัวเองทุกอย่างมาลงมือในสิ่งที่คุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณคิดอะแล้วก็มุ่งมั่นแบบมีไฟด้วยนะครับ เหมือนทำต่อเนื่องแล้วอะเหมือนลงมือไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มันเหมือนกับคุณ มันเป็นงานใหญ่สำหรับที่ผมมอง มันเป็นงานใหญ่มันอาจจะเป็น คุณได้จับงานใหญ่คุณได้ ทำแต่ทำด้วยความ ความเมตตา ความรักความเมตตาทำด้วยความอ่อนโยนอะนะครับ เราก็มองว่าสำหรับ สิ่งนี้หรืออาจจะอีก อ่าอีกบุอีกพลังงานหนึ่งอีก อีกกลุ่มคนหนึ่งก็ได้นะครับว่า คนที่ยังไม่ได้เริ่มเนี่ยในอนาคตเนี่ยตำแหน่งไพ่ในอนาคตคุณได้เริ่มแน่ คุณ อาจจะต่อยอดจากงานเดิมก็ได้หรือได้เริ่มทำอะไรที่มันจะถูกหยิบยื่นมาให้ นะครับเป็น สิ่งที่ ผลิดอก ผลิใบ นะครับต่อยอดจาก สิ่งที่ถูกหยิบยื่นมาไม่รู้คืออะไรนะครับ แล้วก็มองว่าการที่คุณเริ่มหรืองานที่คุณเริ่มคุณอาจจะทำแบบไม่บอกใคร คุณอาจจะแอบทำ คุณอาจจะทำแบบเงียบๆคุณอาจจะซุ่มทำ คุณอาจจะแค่ ก็ลองทำดูทำด้วยตัวเอง นะครับ มองว่าบางคน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณทำอะไรอ่ะ เพราะคุณไม่ได้ป่าวประกาศ นะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับมันเหมือนกับ มัน มันเกื้อให้คุณไปนั่งอยู่บนบัลลังก์อะที่เป็นเหมือน Emperor เป็น อาจจะเป็นผู้ที่เป็นหัวแถวเป็นผู้ที่ มีบุตรบริวารเป็นผู้ที่คอยบังคับบัญชาเป็น หัวหน้าคนหรือใดๆก็ตามอะนะครับ อืมแต่ก็ในความเป็น The Emperor เนี่ย ก็ ต้องดับในเรื่องของอีโก้อัตตาด้วยนะครับ แต่ว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นโชคชะตาที่ ที่ให้คุณมาอยู่จุดนี้และให้คุณ สิ่งเป็นสิ่งที่คุณเลือกมันเป็นโชคชะตา ไม่มีอะไรบังเอิญนะครับในอนาคตคุณอาจจะต้องทำหลายอย่างหลายสิ่งนะครับมีสิ่งที่จะต้องมีสิ่งที่จะต้องคิดเยอะมีสิ่งที่จะต้องทำเยอะ บริหารจัดการนะครับ แล้วก็มายืนยันอีกว่าไพ่ King of Wands เนาะ คุณจะได้นั่งบนเส้น ทางภารกิจเส้นทางในสิ่งที่คุณทำแน่นอน นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ข้อความด่วนถึงคุณ อืม โอเค สุดท้ายนี้ อ่ะ เดี๋ยวใต้สำรับเป็นสิบเหรียญเนาะ สิบเหรียญก็ความมั่งคั่งร่ำรวยแบบที่เมื่อกี้อ่านคล้ายๆห้า ห้าใบนะครับ มันเหมือนกับมีเรื่องเงินเข้ามาด้วยบนเส้นทางนี้นะครับ พร้อมพรั่งนะครับ ก็ทำพลังงานให้ใส สิ่งไหนที่อยู่ใกล้แล้วมันอึดอัด แล้วมันรู้สึกทุกข์ เอาตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับ ดึงตัวเองออกมาก่อน คนนั้นคิดแบบนั้น คนนั้นคิดแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องไปตามเขานะครับ ถ้าด้านพลังงานก็ พอเวลาเราไปร่วมกับพลังงานเหล่านั้นมันอันตรายนะครับ มองให้เห็น แต่ไม่จำเป็นต้องไปกลัวเขานะครับ พลังงานเหล่านั้น แค่มองให้เห็นเขาก็จะสลายไป เขาไม่ได้เพ ไม่ได้ทนต่อการเพ่งพิสูจน์นะครับ โอเค ประมาณนี้ สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ